โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี วิชาสเต็มศึกษา กิจกรรมท้าให้ลอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยที่สอง เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตและการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลัง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนโดยนางสาว Hathairat mh หอม หรือ Teacher น้ำ กิจกรรมนี้ตรงกับตัวชี้วัด ว หนึ่งจุดสาม ป สี่ทับสาม จำแนกสัตว์ออกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ และใช้กระบวนการทางวิศวกรรมในการทำกิจกรรมนี้ ในขั้นที่หนึ่งเป็นการระบุปัญหาหรือความต้องการ สถานการณ์จำลอง ลิปดาขุดพบโครงกระดูกสัตว์บริเวณหลังบ้าน จึงไปถามคุณพ่อว่าโครงกระดูกของสัตว์ชนิดนี้คือสัตว์ชนิดใด คุณพ่อจึงตอบว่าไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มนก เนื่องจากมีโครงกระดูกส่วนปีก ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ ในขั้นนี้ให้เวลา ห้า นาที ขั้นที่สอง รวบรวมข้อมูล นักเรียนรู้จักลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังหรือไม่ หากไม่ทราบให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลได้นะคะ ในขั้นนี้ teacher จะให้เวลานักเรียนสืบค้นข้อมูล สิบห้า นาทีค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นการออกแบบและวางแผน ให้นักเรียนออกแบบสร้างแบบจำลองรูปร่างของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังตามรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้ และในขั้นนี้ teacher ให้เวลานักเรียน สิบห้า นาทีเลยค่ะ ต่อมาเป็นขั้นที่สี่ ขั้นการดำเนินการหรือลงมือปฏิบัติ เด็กๆร่วมกันวางแผนการสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน และตรวจสอบการดำเนินการหากไม่ตรงตามวิธีการหรือว่าแผนการที่วางไว้ เด็กๆจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรในขั้นนี้ให้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ ขั้นที่ห้า ขั้นการทดสอบและประเมินผลปรับปรุง ในขั้นนี้จะพูดถึงจุดเด่น รายละเอียดของชิ้นงานและจุดด้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการประเมินผลและปรับปรุงชิ้นงาน โดยให้เกณฑ์การประเมินชิ้นงานทั้งหมดเนี่ย ระดับ ห้า คะแนนเลยค่ะ ความเหมือนแบบร่างเหมือนไหม ถ้าไม่เหมือนนักเรียนก็ประเมินมาเลยว่าจะให้อยู่ที่คะแนนเท่าใดนะคะ ต่อไปเป็นประดิษฐ์ชิ้นงานในเวลาที่กำหนด ชิ้นงานเสร็จตรงตามเวลาที่กำหนดไหม ต่อไปเป็นความมั่นคงของชิ้นงาน ชิ้นงานมีความแข็งแรงคงทนหรือไม่นะคะ ก็ประเมินไปว่าจะให้กี่คะแนน ต่อไปนะคะ เป็นเกณฑ์การมีความคิดสร้างสรรค์ ชิ้นงานนี้มีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่นะคะ ให้นักเรียนประเมินมาเลยนะคะ ขั้นที่หก นำเสนอผลการแก้ปัญหา รวบรวมแนวคิดที่ได้แล้วก็ปัญหาที่พบจากการทำกิจกรรม แล้วก็มานำเสนอว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร ต่อไปเป็นการสำรวจทักษะที่ได้รับ จากกิจกรรมนี้ได้รับทักษะใดเด็กๆ ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องท้ายเลยนะคะ ได้รับทักษะการสังเกต ได้รับได้รับทักษะการลงความเห็น ได้รับทักษะการสรุปผล การสร้างแบบจำลอง ส่วนทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การแก้ไขปัญหา ได้รับทักษะนี้ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ แล้วก็เป็นทักษะการคิดสร้างสรรค์ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลย ต่อไปเป็นทักษะการสร้างความร่วมมือ แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นทักษะการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีหลังจากสำรวจทักษะที่ได้รับแล้ว เรามาดูตัวอย่างผลงานของกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมนี้เมื่อทำออกมาแล้วก็จะได้ผลงานรูปร่างหน้าตาเหมือนที่ teacher ให้ดูเลยนะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างออกไปตามแต่ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการสร้างแบบจำลองของกิจกรรมนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างอันแรกเลยก็จะมีกระดาษลูกฟูก แล้วก็มีโมเดลสัตว์ มีกระดาษการ์ด มีดินน้ำมัน แล้วก็มีรูปภาพสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งทั้งหมดนี้ teacher เตรียมให้ในเซตอุปกรณ์ของเด็กๆแล้วนะคะ เข้าสู่การเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างแบบจำลองที่หนึ่งนะคะอันดับแรกเลย ให้เด็กๆนำบัตรภาพที่ teacher แจกให้ออกมาดูก่อนนะคะ ว่ามีสัตว์ประเภทไหนบ้าง จากนั้นให้ทำตารางจำแนกประเภทของสัตว์นะคะ โดยแบ่งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และก็นำบัตรภาพมาเรียงลงไปในช่อง ดังที่เห็นในภาพนะคะ เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อย่างเช่นปู ไส้เดือน ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เราก็จะจำแนกไว้อีกหนึ่งกระดานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ม้า ตุ่นปากเป็ด หงส์ นกแก้ว เหยี่ยว หรือค้างคาว ต่อไปเป็นขั้นตอนการสร้างแบบจำลองที่สองนะคะ ให้นักเรียนนำเสนอผลงานแบบจำลองสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยต้องอธิบายวิธีการจำแนกและบรรยายลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์แต่ละชนิดด้วยนะคะ ถัดมาให้นักเรียนจัดประเภทของสัตว์ตามลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ ในขั้นนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้ดินน้ำมันปั้นสัตว์เป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เป็นสัตว์ชนิดต่างๆ รูปร่างแตกต่างกันออกไปตามแต่ละประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะ นำสัตว์ที่เราปั้นเสร็จแล้วด้วยดินน้ำมันมาวางลงไปนั่นเองค่ะ ในขั้นนี้นะคะ ตรงฉากเนี่ยนักเรียนสามารถใช้กระดาษฟูกแล้วก็ เอากระดาษ การ์ดมาวาดเป็นรูปภาพฉากที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มาติดลงไปในกระดาษฟูกนะคะ เพื่อจะได้สวยงามเหมือนอย่างตัวอย่างที่ teacher นำมาให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ อย่างเช่น ไก่ สิงโต นกแก้ว หรือว่ากระต่าย อันนี้เด็กๆก็สามารถ ปั้นรูปภาพ เอ่อ ปั้นรูปสัตว์ต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ตามแต่ความต้องการของเด็กๆเลย ชอบสัตว์ชนิดไหนก็ปั้นออกมาได้ ส่วนภาพฉากก็ใช้กระดาษฟูกแล้วก็กระดาษการ์ดวาดตกแต่งออกมาให้สวยงาม นะคะ โดยอาจจะใช้สีไม้หรือสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ หรือว่าสีเทียนก็ได้ แล้วแต่ว่าเด็กๆชอบใช้สีประเภทไหนนะคะ แล้วก็เอาตัวสัตว์ที่เราปั้นเสร็จแล้วด้วยดินน้ำมันเนี่ยมาวางตกแต่งลงไปนะคะ ตามแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นั้นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเอาแม่ไก่ลงไปวางไว้ในน้ำ อันนี้ก็ไม่เหมาะสมถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเด็กๆต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมถัดไป สวัสดีค่ะ